ตอนนี้นะฮะทั่วโลกกำลังจับตารัสเซียอยู่นะครับเพราะว่าทางด้านของกลุ่มวากเนอร์เนี่ยเคยลักพาตัวผู้บัญชาการระดับอาวุโสของรัสเซียที่ยิงยานพาหนะของกลุ่มวากเนอร์ใกล้กับเมืองบักมุตขณะที่นายทหารระดับสูงก็โต้กลับว่ากลุ่มวากเนอร์เนี่ยพยายามขโมยอาวุธด้วยนะฮะนี่เป็นความขัดแย้งครับที่เกิดขึ้นทำให้ปูตินแล้วก็คนเคยสนิทอย่างพริโกซินเนี่ยต้องหันหลังแล้วก็จับปืนหันหน้าประกาศพร้อมรบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาเลยนะครับพริโกซินเนี่ยพ่อค้าฮอทดอกนะฮะถือว่าเป็นคนสนิทของปูตินณปัจจุบันนะเขาก็คือผู้นำกองกำลังทหารรับจ้างวากเนอร์ครับแล้วก็เป็นผู้ถูกตั้งข้อหาก่อกบฏติดอาวุธซึ่งมีโทษสูงสุดคือจำคุก ยี่สิบ ปีโดยที่ประธานาธิบดีปูตินในอดีตเนี่ยก็คือพ่อค้าขายฮอทดอกแล้วก็เริ่มขยับขยายกิจการเป็นผู้บริหารธุรกิจจัดเลี้ยงนะจนร้านอาหารของเขาเนี่ยได้เซ็นสัญญาว่าจ้างให้จัดหาอาหารให้แก่รัฐบาลรัสเซียจนทำให้เขาเนี่ยได้รับสมญานามว่าเป็นพ่อครัวของปูตินนั่นเองนะครับและพริโกซินเนี่ยค่อยๆสะสมอำนาจโดยอาศัยความสนิทสนมกับผู้นำรัสเซียและก้าวเข้าสู่วงการการเมืองรัสเซียมีข้อมูลที่เชื่อมโยงว่าเขาคือผู้อยู่เบื้องหลังการก่อตั้งกลุ่มวากเนอร์และก็หลังจากปฏิเสธมาหลายปีสุดท้ายพริโกซินก็ยอมรับว่าเมื่อช่วงปี หกห้า ครับเขาเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มวากเนอร์จริงเพื่อสนับสนุนกองกำลังรัสเซียในสงครามในภูมิภาค ดอนบาสตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด นั่นเองนะฮะเพื่อนๆสามารถติดตามรายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์ของไทย พี บี เอส News นะเพราะว่าเป็นบทความที่น่าสนใจมากเลย